เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ปายจะพาทุกคนไปเที่ยววัดตาไข่กันค่ะ ก็คือวันนี้นะคะพี่ปายเนี่ยจะต้องไป เอ่อทำการแก้บนนะคะ ในส่วนของที่ว่าเออเคยบนไข่ไว้ห้าร้อยฟองนะคะ ตรงนี้ก็ แต่ก่อนที่เราจะไปวัดตาไข่กันนะทุกคน พี่ปายจะมาบอกเคล็ดลับวิธีหาค่าขนมแบบง่ายๆนะคะ ของพี่ปายเนี่ยก็คือ นี่เลยค่ะทุกคนเกมนักรบเพชรค่ะ ตรงนี้นะคะ เพียงแค่ทุกคนนะคะ โหลดไปที่ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า ค่ะ ทุกคนนะคะ ก็จะได้ค่าขนมไปกินง่ายๆเหมือนพี่ปายเลยค่ะ ในระหว่างที่รอนะคะ พี่ปายก็ขอไปนั่งเล่น รอพี่เบล รอพี่ภูรอรอพี่บิลลี่นะคะ ก็เดี๋ยวไปหาขนมยามว่าง เดี๋ยวเราไปหาค่าขนมกันนะคะ โอเคค่ะ ดูคลิปนี้จบนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ แอดกันเข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะคะ จะต้องมีแอดนำหน้าด้วยอ๋อแล้วตอนนี้นะคะ ถ้าใครไปสมัครตอนนี้นะ สมัครแบบเอ้ยสมัครเล่นตอนนี้นะ ได้รับส่วนลดนะคะ ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คือเหมือนแบบต้อนรับสมาชิกใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขารับ True Wallet ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ แอดกันเข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนนะคะก็อยู่กันที่ช่องไปคือค่ะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวพี่ปายเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวนะคะวัดตาไข่กันก็คือ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ปายจะพาทุกคนไปเที่ยววัดตาไข่กันค่ะ ก็คือวันนี้นะคะพี่ปายเนี่ยจะต้องไป เอ่อทำการแก้บนนะคะ ในส่วนของที่ว่าเออเคยบนไข่ไว้ห้าร้อยฟองนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปวัดตาไข่ด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนไข่ที่กำลังจะเตรียมไปวัดตาไข่นะคะค่ะห้าร้อยฟองค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบหก ถาดกว่านะคะ แต่พี่ปายเนี่ยสั่งมาทั้งหมดก็คือ สิบเจ็ด ถาดนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย ตอนนี้นะคะเรากำลังไป ทำบุญนะคะ แก้บนกันที่วัดตาไข่ค่ะ
กางเกงขาด
จะทำอะไรอ่ะ
โดดนอนกางเกงขาด เฮ้ยเห็นหำเลยกูนี่เนาะ
โอ้ อันนี้ พี่เบลนี่สุดยอดนะ
One hour later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดตาไข่แล้วนะคะ บรรยากาศก็เงียบมากนะคะ เพราะว่าเวลาเข้าเนี่ยเขาจะมีการวัดไข้แล้วก็ตรวจ ตรวจโควิดนะคะ ล้างมือด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็จะ คนจะไม่เยอะแล้วก็ไม่ไม่พลุกพล่านเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากค่ะ เป็นการที่แบบว่า เอ่อป้องกันโควิดได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถเพื่อที่จะขนไข่ลงจากรถกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราก็มาถึงวัดเจดีย์ตะไคร่แล้วนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ไข่ที่เราต้องนำไปแก้บน ช่วยๆกัน เนี่ยลูกน้อยพี่ น้องปลื้มก็อยู่ในรถ
แป้งเอามาซ่อนเปิดเห็นด้วยเหรอ ในนี้ได้
อืม
ไก่ผมใครจะเอาไปที่ผมฝากถือไก่
อ๋อไก่โอเคพี่ก็ตกใจไก่จะซื้อไก่ต้มมาตอนไหนวะ อ๋อได้ได้ได้
เดินตามผมได้ครับ
ขาไม่ดีเหรอ
มันเจ็บมันยังไม่หาย
จริงเหรอนั่นต้องถ่ายพี่ถือเองดีกว่าไหม
ได้อยู่แอดแค่เดินเร็วไม่ได้
นี่บรรยากาศวัดตะไคร่ก็ไม่ได้พลุกพล่านเหมือนแต่ก่อนนะคะเพราะเขาค่อนข้างที่จะป้องกันโควิด สิบเก้ามากๆนี่เรามานี่คือไม่มีคนเลยอะสักคนก็ไม่มี ที่มานี่ก็ไม่ใช่คนนะ <laughs> นี้พี่ปายก็เอ่อขอทอนไข่กลับนะคะ เพื่อที่จะไปบริจาคให้กับ แบบว่าผู้ยากไร้อะไรอย่างนี้ค่ะ ช่วงโควิด สิบเก้า เนาะแล้วก็ไปแจกให้ชาวบ้านกินอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ เราก็ได้มาทำบุญกันแล้วเนาะถึงวัดตะไคร่ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาไข่ เมื่อกี้เราเอาไข่มาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเอาไข่กลับกัน โอเค
มันเป็นไวกว่าเว้ย
มนุษย์นะครับ
นาเสียเลย เดี๋ยวเราแต่งงานกันเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะเอาไข่มาซ่อนตัวเอง
เอาไข่มาขอเนี่ยนะ
เออเอาไข่มาขอ ไอ้วิน วิ่งไวมาใช่เนาะ นี่เป็นเสียงแค่นี้ว่า อี โอ้ไม่ได้ช่วยพี่ ต่อเดิม
ต้องซื้อกิมเบลแล้วพี่ กล้องไม่นิ่ง
เดินตรงอย่างเดียวเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปเอารถมา
อะไรถาดหนึ่ง พอแล้ว แล้วค่ะ
แม่งเหงื่อมันเข้าตา
เอามา เออเดี๋ยวมา เอามาอีกถาดนึงได้
ไหวหรือเปล่าครับ
ไหวไหมครับพี่ เหงื่อมันเข้าตามันร้อนด้วย
<laughs>
โอ้ยหนักจังเลยอะครับ
ใช่หรือเปล่าครับ
หนักหนักอะครับ แบ่ง
หยิบไปเลยค่ะถาดนึง
อืม
น้องปื้มเข้าเกมน้องปื้มเร็วเร็ว เอา เอาเหรอ
เนี่ยเอามากินแล้ว
เร็วอ่ะ ไม่เหนื่อยเลยครับ ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย ผมไม่เหนื่อยเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปแจกคนอื่นต่อนะครับ ในคลิปหน้านะตัวเองเนาะ คลิปนี้น่าจะยาวพอแล้วนะผมก็ถือว่าฝากบุญให้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง
พี่บนอะไรไว้นะ
พี่บนปลาโลมาไว้สองตัว
ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
หมวกกันน็อกขี่รถไป
บ๊ายบาย
ตัวเอง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.